พี่ชื่อพี่แสงเพ็ญศรีสุขนะคะ
ค่ะ เป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์แต่ว่าทำงานที่
ทำงานที่สมุทรปราการค่ะจะมีอาการ
อา
เวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหู มันจะวูบ แล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคลง
ค่ะ
จะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
อืม
เพราะว่าเราต้องระวังทุกวิถีก้าวที่เราทำงานของเรา
อืม ค่ะ
จ้ะแล้วก็มันก็จะกังวลหลาย ๆอย่าง
อือฮึ ค่ะ
การลุกการเดิน
อือฮึ
มันสามารถที่จะวูบตอนไหนก็ได้
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้
อะฮะ
รู้จัก ผลิตภัณฑ์ KO นี้ในการ
ค่ะ
search หาที่ อินเทอร์เน็ตใน Google นะคะ search หาเพราะว่าการกินพวกนี้เราต้อง
อืมค่ะ
search หาข้อมูล
ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตให้ตรงแท้แน่นอนก่อนว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทานในสู่และร่างกายของเราเนี่ยมันจะดีหรือตอบโจทย์เราขนาดไหนค่ะ เพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณ6
อืม
เดือนกว่าค่ะ
โอ้โฮเรียกได้ว่าศึกษาใช้เวลาพอสมควรนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อาการที่ว่า วูบเวียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวค่ะ มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะเออดีอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ใช่อาการดีขึ้นค่ะ
อืมแล้วมีอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่
หนึ่งปีกว่าค่ะ
แล้วถ้าถามความประทับใจอะคะในผลิตภัณฑ์ KO อะค่ะพี่แสงเพชรประทับใจกับผลิตภัณฑ์ KO มากน้อยแค่ไหนคะ
ประทับใจมากเลยค่ะประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเรา
อืม
เพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเรียกค่ะ อืมค่ะเรียกได้ว่านะคะมั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็ม10นะคะให้ผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
KO เท่าไรดีคะ
ให้คะแนนเต็ม10ไปเลยค่ะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ค่ะ
อืมนี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริงก็ confirm แล้วนะคะ
ถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่ เกิดมาแล้วนะคะ เราอย่าชะล่าใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆในสิ่งนี้